มีผู้หญิงชาวไทยคนหนึ่งอยู่ที่อิสราเอลวันก่อนผมกับคุณระพีพันธ์คุยในรายการเนชั่นทันข่าวค่ำชื่อว่า
ทหารเปิดทางแล้ว
พี่แจ๋ม บางคนเป็นคนไทยอยู่อิสราเอลเรียกเธอว่าแม่แจ๋ม
เขาให้เราเข้ามา
เพราะไปทำงานอยู่ที่อิสราเอลเป็นสิบกว่าปีละ
เขาให้เราเข้ามาเราเข้าได้
ไปมีสามีไปมีครอบครัวตั้งรกรากอยู่ที่นั่น
ค่ะ
แล้วก็ชีวิตก็ประสบความสำเร็จ
เห็นบ่พี่น้องคะ
แต่ในขณะที่เธอประสบความสำเร็จเธอเห็นแรงงานคนไทยที่ไปดิ้นรนชีวิตเนี่ยนะครับ
ปล่อยให้เราเข้ามาเราเข้า ไปได้ค่ะ
เธอสงสารล่าสุดตัดสินใจทำขนาดไหนรู้ไหมฮะคุณผู้ชมครับ เผยแพร่คลิปของตนเองออกมาบอกว่าตายเป็นตาย
นี่เราเป็น
ทนเห็นคนไทยที่อยู่ในอิสราเอลเนี่ยหนีหัวซุกหัวซุนเอาชีวิตไม่รอดไม่ได้ครับ เธอกับพี่น้องของเธอขับรถฝ่าแนวของทหารเข้าไปช่วยเหลือคนไทยที่ติดอยู่ในแคมป์แล้วก็ไม่สามารถออกมาได้คุณผู้ชมไม่สามารถออกมาได้
แกโทรมา
ผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้
เออเดี๋ยวพี่จะกลับ
คุณผู้ชม
อยู่แคมป์ไหนบอกมาเลย
เวลาคนไทยเขาระบุพิกัดของตัวเองเวลาอยู่ที่อิสราเอลเนี่ยเขาจะมีภาษาเรียกของเขาเอง
ขึ้นรถเลยค่ะไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้
จะเรียกไม่เหมือนกับภาษาอิสราเอลเขาเรียกกัน
ไปไปน้ำกัน
คนไทยเท่านั้นถึงจะสื่อสารกันเข้าใจ และที่สำคัญแม่แจ๋มช่วยได้จริงๆเห็นคลิปไหมฮะ
พูดทำพาสปอร์ตก็
จนวันนี้เพิ่งช่วยได้นะครับ
จะกลับแล้ว
คือคนงานอยู่ในแคมป์เขาไม่รู้ว่าเขาจะหนีไปไหน
ปีบอก
เขาติดต่อใครก็บอกพิกัดไม่เข้าใจมันไม่ใช่บ้านเราอ่ะคุณผู้ชมเข้าใจไหมครับ วันๆไปอยู่ในแคมป์ก็ทำงานแต่ในแคมป์ออกมาจากนอกแคมป์ก็ไม่รู้แล้วถนนหนทางเป็นอย่างไรแล้วใครเป็นกองกำลังเป็นทหารไม่รู้เขาเลยตัดสินใจติดต่อไปหาแม่แจ๋ม แม่แจ๋มด้วยความต้องบอกสุดยอดเลยนะ
สามคน
รู้ว่าคนไทยอยู่ตรงไหนแต่ไม่สามารถอธิบายให้คนเข้าใจได้ก็เลยตัดสินใจขับรถไปช่วยเหลือนะครับ ปรากฏว่าพอไปถึงพบพี่น้องแรงงานอยู่ในอาการตื่นตระหนกในขณะที่กำลังขับรถเข้าไปในแคมป์คนงานก็ช่วยเหลือออกมามีทั้งรถของทหารอิสราเอลเฝ้าประจำการอยู่ซึ่งทั้งคู่ก็ได้รับการประสานงานจากแรงงานไทยแล้วก็ญาติไปให้การช่วยเหลือ
ไม่รอแล้วค่ะ กับแม่น้องบุกเข้าไปเอาเลยค่ะตอนนี้ทหารเปิดทางให้แล้ว
ทหารเปิดทางให้
มันมีรถถังอยู่
ไม่เป็นไรเขาให้เราเข้ามาเข้าไปตรงนี้ เขาให้เราเข้ามาเราเข้าได้ ระวัง ไม่รอแล้วค่ะแม่แจ๋มกับแม่น้องบุกเข้าไปเอาเลยค่ะตอนนี้ทหารเปิดทางให้แล้ว
มันไม่ผูกไม่ได้หรอกมันมีรถถังอยู่
ไม่เป็นไรเขาให้เราเข้ามาเข้าไปตรงนี้ เขาให้เราเข้ามาเราเข้าได้ ระวัง ค่ะ ไปได้ค่ะไปได้ ตายแล้วเจอแล้วน้องเอ้ยรอตั้งนาน ไปสวัสดีค่ะขึ้นรถเลยค่ะไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ เอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขึ้นมาไม่เป็นไร
ไป ไปน้ำกันละครับเลยมาเรื่องเอกสิบินคือกัน
ไม่ต้องรีบไม่ต้อง
แม่แจ๋มเป็นคนอีสานไปอยู่ที่อิสราเอลมาเป็นสิบปีมีผัวมีลูกที่นู่นว่ากันตามตรงแต่ไม่เคยลืมภาษาเกิดของตนเองเลยไหมฮะทันทีที่เจอแรงงานไทยที่เดินเข้ามาข้างถนนพูดเป็นภาษาอีสานต้อนรับทันที นี่คือหัวใจของคนไทยเหมือนกัน อีกคลิปหนึ่งฮะเธอบุกเข้าไปช่วยอีกหนึ่งแรงงานที่โดนยิงแล้วนะครับได้รับบาดเจ็บอ่ะลองไปดูครับ
พูดทำพาสปอร์ตก็กลับ
ที่จุดครับที่ไอ้เหล็กไปฝังอยู่
เด็กฟังอยู่
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งก่อน ตายตาย
จ่ายค่าแท็กซี่จ่ายค่าแท็กซี่นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนเจ็บตรงไหนโดนอะไรอ่ะ
โดนไอ้
เอา
สะเก็ดระเบิดครับ
เอาดูแผลหน่อย
เจ็บตรงนี้แผลแผลใหญ่ครับตรงนี้
แผลใหญ่เลยเหรอ
เอาออกเราไปสะเก็ดมันน่ะ
เดี๋ยวพี่เอาสโลมมาให้เปลี่ยนนะ
ตรงนี้แผลนึง
แล้วใครติดพลาสเตอร์ให้อ่ะ
ผมล้างแผลแล้วติดเองครับยังฝังอยู่ครับ
โอ้ดีมันเขาตานะ
ยังฝังอยู่
ครับ เขาตา
เรียบร้อยเลย
ตรงนี้ยังฝังอยู่
ไหนไหน
ไม่ฟังไอ้
ตรงตรงตรงนี้ยังฝังอยู่แจมดูแจมดูน้องเขาก่อน
นี่นี่นี่
ไหนนะตรงนี้ใช่ไหม
แจมดูแผลเขาก่อนเออ
มันบวมแล้วนะ
สะเก็ดยังฝังอยู่หน้าบวม
ไอ้อันนี้ก็ฟังครับเพราะว่าไอ้นายจ้าง
ตรงตรงไหนยกขาขึ้นมาเลย
ครับ
โอ้คุณฟังอยู่
เพราะว่าไอ้
ตรงนี้ก็ยังฝังอยู่
ไปเอ็กซเรย์ดูแล้วครับ
ไปหาหมอแล้วบอ
ครับแต่ก็ยังไอ้ไม่ได้เอาออกครับอันนี้
ไปกลับแล้วเด้อพี่ชาชาชาตีบอก
คุณผู้ชมครับคุณแจ๋มเนี่ยช่วยได้เยอะเลย ช่วยได้เยอะเลย เพราะไปอยู่ที่อิสราเอลมาเป็นสิบปี มีสามีที่นู่น แล้วก็ส่งลูกเรียนหนังสือเอาง่ายๆคุณแจ๋มเนี่ยน่าจะเป็นคนเป็นคนอิสราเอลคนหนึ่งไปแล้วอะ
เปิดทางให้แล้ว
แต่ก็ยังเป็นคนไทยอยู่
ไม่ได้หรอกมันมีรถ
ก็เลยรู้วิธีที่จะสื่อสารกับคนไทยสื่อสารกับคนอิสราเอลแล้วก็รู้การเดินทางคุยกับทหารได้ไปช่วยตรงนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นคนสำคัญมากๆแต่น่าเสียดายนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคุณแจ๋มมีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องเดินทางกลับประเทศไทยในเวลานี้พอดีนะครับเนื่องจากว่ามีคุณเอาว่าตามตรงนะฮะคุณแจ๋มแจ้งมาบอกว่าคุณแม่เธอเสียชีวิต เธอก็ต้องเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยของเรานะฮะคุณผู้ชมครับโอ้โหแต่ช่วยได้เยอะเลย เยอะจริงๆขอบคุณแทนพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนที่ชาวบ้านไม่ทิ้งกันมีคนที่กล้าหาญทำให้กับพวกเราได้มากถึงขนาดนี้